สวัสดีค่ะ ทุกคน ครูวรรณยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูวรรณ-Kanogwan นะคะ วันนี้ครูวรรณจะมาแนะนำ การทำอาหาร ง่ายๆนะคะ และก็รสชาติอร่อยด้วยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีวัตถุดิบ เครื่องปรุงและ ขั้นตอนวิธีทำอย่างไรนะคะ ไปดูกันค่ะ
นี่คือวัตถุดิบที่เราเตรียม ทำอาหารในวันนี้นะคะ มี หมูสามชั้นค่ะ พริกแดงจินดา ต้นหอมนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็ประกอบไปด้วย พริกไทยป่นนะคะ เกลือป่นค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ อันดับแรกเรามาเตรียมวัตถุดิบค่ะ ซอยหอมนะคะ ต่อไปหั่นกระเทียมและซอยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาหั่นเนื้อหมูกันค่ะ เนื้อหมูสามชั้นนะคะ นี่ค่ะ ใช้หมูสามชั้นประมาณครึ่งกิโลนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ เราจะไม่เอาหนังออกนะคะ เดี๋ยวครูวรรณจะหั่นไปให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อหมูที่เราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นเป็นชิ้น แบบนี้นะคะ พอดีคำค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อหมูนี้ ไปปรุงอาหารกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ เปิดไฟค่ะ เมื่อกระทะร้อนแล้วนะคะ ใส่หมูลงไป เราจะรีดน้ำมัน ออกจากหมูบ้างนะคะ เพื่อให้หมูนิ่มๆนะคะ ควรจะใส่น้ำเติมลงไปค่ะ และเปิดไฟอ่อนๆนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ จนกระทั่งน้ำแห้งนะคะ ควรจะใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำลงไปให้ท่วมหมูนะคะ เติมอีกค่ะ แล้วก็เติมเกลือเล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับเนื้อหมูนะคะ จะได้เข้าเนื้อค่ะ เติมเกลือลงไปค่ะ ประมาณ1ช้อนชานะคะ เดี๋ยวครูวรรณจะเอาฝามาปิดค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ ตอนนี้ น้ำก็แห้งแล้วนะคะ
ตอนนี้น้ำก็แห้งแล้วนะคะ
เปิดฝาไว้ แล้วก็จะเรียนต่อไปเรื่อยๆ ให้น้ำมัน
น้ำมันจากหมูก็เริ่มออกมาแล้วนะคะ
น้ำมันหมูเริ่มออกมาแล้วนะคะ คุณสังเกตว่า มันจะกระเด็นนะคะเราให้เยอะค่ะ
น้ำมันจากหมูกระเด็นออกนอกกระทะนะคะ ครูวรรณจะปิดฝาก่อนนะคะ เพื่อกันน้ำมันกระเด็นค่ะ
ได้แบบนี้แล้วนะคะควรจะเอาน้ำมัน
ตอนนี้น้ำมันจากหมูก็ออกมาเยอะแล้วนะคะ ครูวรรณ จะทำการรินน้ำมันออกนะคะ หลังจากนั้นจะใส่กระเทียมค่ะ
เมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราจะ
หลังจากนั้นควรจะคั่วหมูกับกระเทียมให้กระเทียมเหลืองก่อนนะคะ แล้วจะใส่พริกค่ะ
ใส่น้ำปลา
หลังจากนั้นปรุงรสนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ
ชอบนะคะ
ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ
ใส่เกลือป่นเพิ่มลงไปอีกเล็กน้อยนะคะ ถ้ามันยังไม่เค็ม ถ้าเค็มแล้วก็ไม่ต้องใส่นะคะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ พริกไทยป่น
แล้วตามด้วยพริกไทยป่นนะคะ
ใส่พริกค่ะ ใส่พริก
ใส่พริกลงไปนะคะ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้น ใส่ต้นหอมค่ะ แล้วปิดไฟค่ะ
ตามด้วยต้นหอมนะคะ ปิดไฟค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ ตักใส่จานเสิร์ฟนะคะ
เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ สามชั้นคั่วพริกเกลือนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สามชั้นคั่วพริกเกลือ หน้าตาน่ารับประทานเลยค่ะ รับรองความอร่อยนะคะ ทำง่ายด้วยค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ เนื้อหมูจะไม่แข็งนะคะ จะไม่มีกาก สำหรับคลิปนี้ควรขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูวรรณทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ